ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ทำการลงทะเบียนแล้วก็เข้าสู่ระบบมาเพื่อเจอหน้านี้ถูกไหมครับ ทีนี้เราจะทำการสร้าง Kahoot ซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลย ให้เราไปที่ create นะครับ ก็คือสร้าง อ่ะก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดสร้างครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นสร้างคำถามนะครับ ในที่นี้ผมจะสร้างแค่สองข้อ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อก่อน คณิตศาสตร์เรียบร้อย จากนั้นอันนี้เป็นคำอธิบายนะครับ เราก็ใส่ไป ถ้าเกิดใครมีรูปภาพนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ใส่นะครับ ก็กดเรียบร้อยครับ Done ก็จะได้ชื่อเป็นคณิตศาสตร์นะครับ ทีนี้เรามาลองสร้างคำถามดูนะครับ ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง บวกหนึ่ง เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ อ่า เรามาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นเวลาในการทำนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ห้า วิ สิบ วิ ยี่สิบ วิ ผมเอา ยี่สิบ วิแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูตรง point นิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นคะแนน ถ้าเกิดว่าเราตอบถูกหนึ่งข้อเนี่ย จะได้กี่คะแนน เราสามารถที่จะปรับได้นะครับ เป็น สองพัน แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะใส่แค่ หนึ่งพัน นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพ เราสามารถที่จะอัปโหลด แต่ในโจทย์นี้นะครับ ในข้อที่หนึ่งเนี่ย ผมยังไม่ใส่ จากนั้นนะครับ เรามาดูข้างล่างนิดนึงครับ เขาบอกว่าตรงเมาส์ชี้นะครับ add answer one ก็คือคำตอบที่หนึ่งนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรในโจทย์นี้นะครับ ผมก็จะใส่หนึ่ง คำตอบที่สองใส่สอง คำตอบที่สามใส่สาม คำตอบที่สี่ใส่สี่นะครับ เรามาทวนคำถามอีกนิดนึงนะครับ คำถามที่หนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะครับ และในช้อยก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเกิดว่าข้อไหนถูกนะครับ ให้เราติ๊กตรงเครื่องหมายถูกนะครับ ถูกนะ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้คำถามหนึ่งข้อแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการเพิ่มข้อที่สองนะครับ ทำยังไง แน่นอนครับ เราก็จะ add question นะครับ เราก็เลือกตัวแรกนะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ผมจะใส่รูปภาพ ผมจะลองเอาภาพมาก่อนแล้วกันนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นแมวของผมเองครับ อ่า ก็จะได้รูปภาพมานะครับ จากนั้นเราจะพิมพ์คำถามข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองถามว่าความน่าจะเป็น คุณคิดว่าแมวตัวนี้ชื่ออะไร จากนั้นนะครับ เพิ่มคำตอบ ข้อที่หนึ่งใจดี ข้อสอง ชื่อว่าสำลี ข้อที่สามชื่อว่าขนุน ข้อที่สี่ ชื่อว่าบรรเจิด ทีนี้เราก็เหมือนเดิมครับ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนี้ตอบบรรเจิดนะครับ แมวตัวนี้ชื่อบรรเจิด ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเพิ่มโจทย์ข้อที่สอง ถ้าเกิดว่าเสร็จหมดแล้วนะครับ กด done ครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำการเพิ่มแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับมายังหน้าแรกถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกลับไปดู Kahoot ของเรานะครับ เราสามารถที่จะไปตรงนี้ครับ see all ก็คือดูทั้งหมด อ่า ก็จะเจอกับตัว Kahoot ที่เราเพิ่งสร้างนะครับ ก็คือคณิตศาสตร์ หรือว่าเราสามารถที่จะกดตรงนี้ก็ได้ครับ Kahoot อ่า เราก็จะเจอเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไข สมมติเราพิมพ์โจทย์ผิดเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ ก็ให้คุณไปที่ตรงนี้ครับ ตรงข้างๆรูปดาวนะครับ จุดๆๆเนี่ยนะ กดหนึ่งครั้งครับ กด edit นะครับ อ่า ก็จะเจอกับโจทย์ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้หมดเลยตั้งแต่ข้อหนึ่ง ข้อสอง หรือว่าต้องการเพิ่มคำถามก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมจะลองแก้ไขเป็นอะไรดี สมมติหนึ่งบวกสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ผมจะแก้คำตอบด้วยนะครับ เป็นสามถูกไหมครับ แล้วก็ตรงสองเนี่ยก็ติ๊กออกนะ คำตอบมีได้เพียงแค่ข้อเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีคำตอบสองข้อก็เลือกได้นะครับ เป็นอย่างนี้ได้นะครับ ก็ติ๊กถูกทั้งสองข้อ โอเค อ่า เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราทำการแก้ไขเสร็จสิ้นทุกอย่างนะครับ ก็กด done เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเสร็จแล้ว สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าเราจะลองเข้าไปเล่น Kahoot ของเรานะครับ สวัสดีครับ